วันนี้รายการสองยามขออัญเชิญเรื่องราวอันเป็นมงคลอย่างยิ่งแก่พสกนิกรชาวไทย นั่นคือ พระราชอารมณ์ขันของในหลวงสู่เรื่องเล่าสุดประทับใจเดือนธันวาคม เป็นเดือนสำคัญที่ประชาชนคนไทยทุกคน พร้อมใจกันทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั่วทุกหนทุกแห่งบนพื้นแผ่นดินไทยเต็มไปด้วยความยินดีปรีดา ดอกไม้และพันธุ์พฤกษาเบ่งบานต้อนรับวันแห่งมหามงคลห้าธันวาทุกทุกปี เราขอนำเสนอเรื่องราวพระราชอารมณ์ขันของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เผยแพร่จากเว็บไซต์ We Love Thai King ซึ่งเป็นเก้าเรื่องราวที่บอกเล่าจากคนใกล้ชิด พสกนิกรที่เคยเข้าเฝ้า ข้าราชการที่เคยถวายงานรับใช้ พระราชอารมณ์ขันของในหลวงเรื่องที่หนึ่งยิ้มของฉัน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรก เป็นที่สนใจต่อสื่อมวลชนของอเมริกาเป็นอย่างมาก จึงได้มีพระราชทานสัมภาษณ์ นักข่าวหนุ่มคนหนึ่งได้ทูลถามว่า ทำไมพระองค์จึงทรงเคร่งขรึมนักไม่ทรงยิ้มเลย ทรงหันพระพักตร์ไปทางสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถพลางรับสั่งว่า นั่นไงยิ้มของฉัน แสดงให้เห็นถึงพระราชปณิธานและพระราชอารมณ์ขันอันล้ำลึกของพระองค์ท่าน ทำให้เป็นที่รักของประชาชนอเมริกันโดยทั่วไป ในวันที่เสด็จพระราชดำเนินสภาคองเกรส เพื่อทรงมีพระราชดำรัสต่อสภา จึงทรงได้รับการถวายการปรบมืออย่างกึกก้องและยาวนานหลายครั้ง พระราชอารมณ์ขันเรื่องที่สอง ชื่อเรื่องเดียวกันคือยิ้มของฉัน เรื่องการใช้ราชาศัพท์กับในหลวง ดูจะเป็นเรื่องใหญ่ที่ใครต่อใครก็เกรงกันทั้งแผ่นดิน เพราะเรียนมาตั้งแต่เล็กแต่ไม่เคยได้ใช้ เมื่อออกงานใหญ่จึงตื่นเต้นประมาซึ่งเป็นธรรมดาของคนทั่วไปและไม่เว้นแม้กระทั่งข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่ได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายรายงานหรือกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทในพระราชานุกิจต่างๆนานับประการ ท่านผู้หญิงบุตรีวีระไวทยะ รองราชเลขาธิการเคยเล่าให้ฟังว่า ด้วยพระบุญญาธิการและพระบารมีในพระองค์นั้นมีมากล้น จนบางคนถึงกับไม่อาจระงับอาการกิริยาประมายามกราบบังคมทูลเกล้าทูลกระหม่อม จึงมีผิดพลาดเสมอ แม้จะซักซ้อมมาเป็นอย่างดีก็ตาม ครั้งหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน มีข้าราชการระดับสูงผู้หนึ่งกราบบังคมทูลรายงานว่า ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า พลตรีภูมิพลอดุลยเดช ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตกราบบังคมทูลรายงาน เมื่อสิ้นคำกราบบังคมทูล ในหลวงทรงแย้มพระสวนอย่างมีพระอารมณ์ดีและไม่ถือสาว่า เออดีเราชื่อเดียวกัน ข่าวว่าวันนั้นผู้เข้าเฝ้าต้องซ่อนหัวเราะขำขันกันทั้งศาลาดุสิตดาลัย เพราะผู้กราบบังคมทูลรายงานตื่นเต้น จนกระทั่งจำชื่อตัวเองไม่ได้ พระราชอารมณ์ขันของในหลวงเรื่องที่สาม หลานรัง บทความพระมหากษัตริย์นักปกครองโดยเฉลียววัชรพุก อธิบดีกรมทางหลวง ครั้งหนึ่งในภาคใต้ ข้าพเจ้าติดตามคุณหญิงเลอศักดิ์สมบัติสิริ ต่อมาเป็นท่านผู้หญิง ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ที่ค่ายทหารบ้านทอนจังหวัดนราธิวาส พระองค์มีพระราชดำรัสกับคุณหญิงหลายเรื่อง ได้รับสั่งถึงสภาพทางหลวงหลายสายในภาคใต้ ซึ่งคุณหญิงได้ให้ข้าพเจ้าเป็นผู้กราบบังคมทูลถวายรายงาน เมื่อทรงถามถึงสภาพทางสายอำเภอรามันดอนโละหะลอ อำเภอรือเสาะ ข้าพเจ้ากราบบังคมทูลว่า ยังมีสภาพทางเป็นทางก่อสร้าง และได้จัดให้เข้าอยู่ในโครงการเงินกู้ธนาคารโลก ขณะนี้ได้ลงลูกรังไว้แล้วรถยนต์วิ่งผ่านได้ตลอดปี พระองค์รับสั่งว่า เห็นมีแต่หลานรัง ครั้งแรกข้าพเจ้ายังงงอยู่นึกไม่ออกว่าคำว่าหลานรังคืออะไร แต่ก็คิดได้ทันทีนั้นว่าแม่รังหมายถึงลูกรังก้อนใหญ่ และลูกรังนั้นมีขนาดเล็กขนาดต่างๆคละกัน ดังนั้นคำว่าหลานรัง คงหมายถึงลูกรังที่มีขนาดละเอียดมากนั่นเอง ทางที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาคงจะลื่นมากหรือติดลมในเวลาฝนตก พระราชอารมณ์ขันของในหลวงเรื่องที่สี่เพื่อนเยอะ การเสด็จประพาสอเมริกาครั้งแรกนั้น ควรจะได้เล่าถึง ป๊อบโฮปไว้ด้วย เพราะทรงคุ้นเคยกับดาราผู้นี้ตั้งแต่ครั้งป๊อบโฮปมาแวะที่กรุงเทพมหานคร เพื่อจะไปเปิดการแสดงกล่อมฝันทหารอเมริกันในเวียดนาม ระหว่างแวะพักที่กรุงเทพ ป๊อบโฮป ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าที่วังสวนจิตรลดาโดยโปรดเกล้าพระราชทานเลี้ยงดินเนอร์ด้วย บ๊อบโฮปกราบบังคมทูลว่า ข้าพระพุทธเจ้าขอพาเพื่อนไปด้วย ได้เลยไม่ขัดข้อง รับสั่งตอบ พาเพื่อนของคุณมาได้เลย ต้องขอขอบพระทัยแทนเพื่อนหกสิบสามคนของข้าพระพุทธเจ้าด้วย คืนนั้นบ๊อบโฮป ได้นำวงดนตรีของเขาเข้าไปเล่นถวายอยู่จนดึก จึงกราบบังคมทูลเชิญเสด็จที่บ้านของเขา รับสั่งว่ายินดี ฉันพาเพื่อนหกสิบสามคนของฉันไปด้วยนะ พระราชอารมณ์ขันของในหลวงเรื่องที่ห้า ไม่ขึ้นเงินเดือน ด้วยความที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดการถ่ายภาพ และทรงถ่ายภาพต่างๆอยู่เป็นประจำ ภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ไปปรากฏอยู่ในนิตยสารสแตนดาร์ด ของพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเปรมบุรฉัตร ทรงมีพระราชดำรัสด้วยพระอารมณ์ขันแก่ผู้ใกล้ชิดผู้หนึ่ง ถึงการเป็นช่างภาพอาชีพของพระองค์ว่า ฉันเป็นกษัตริย์ก็จริง แต่ฉันยังมีอาชีพเป็นช่างภาพของหนังสือพิมพ์สแตนดาร์ด ได้เงินเดือนละร้อยบาทตั้งหลายปีมาแล้ว จนบัดนี้ก็ยังไม่เห็นเขาขึ้นเงินเดือนให้สักที เขาก็คงถวายเดือนละร้อยบาทอยู่เรื่อยมา พระราชอารมณ์ขันของในหลวงเรื่องที่หก คล่องราชาศัพท์ อีกครั้งหนึ่งที่ภาคอีสาน เมื่อเสด็จขึ้นไปทรงเยี่ยมบนบ้านของราษฎรผู้หนึ่ง คณะผู้ตามเสด็จทั้งหลายต่างก็แปลกใจในการกราบบังคมทูลที่คล่องแคล่ว และใช้ราชาศัพท์ได้ดีอย่างน่าฉงนของราษฎรผู้นั้น เมื่อในหลวงมีพระราชปฏิสันถานถึงการใช้ราชาศัพท์ได้ดีนี้ จึงมีคำกราบทูลว่า ข้าพระพุทธเจ้าเป็นโต้โผลิเกเก่า บัดนี้มีอายุมากจึงเลิกรามาทำนาทำสวนพระพุทธเจ้าข้า มาถึงตอนสำคัญ ที่ทรงพบนกในกรงที่เลี้ยงไว้ที่ชานเรือน ก็ทรงตรัสถามว่าเป็นนกอะไร และมีกี่ตัว พอลิเกเก่ากราบบังคมทูลว่า มีทั้งหมดสามตัว พระมเหสีมันบินหนีไป ทิ้งพระโอรสไว้สองตัว ตัวหนึ่งที่ยังเล็ก ตรัสอ้อแออยู่เลย และทิ้งให้พระบิดาเลี้ยงดูแต่ผู้เดียว เรื่องนี้ด็อกเตอร์สุเมธเล่าว่า เป็นที่ต้องสะกดกลั้นหัวเราะกันทั้งคณะ ไม่ยกเว้นแม้แต่ในหลวง พระราชอารมณ์ขันของในหลวงเรื่องที่เจ็ด เราจับได้แล้ว ครั้งหนึ่งในงานนิทรรศการก้าวไกลไทยธรรม วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด The บี โอ ไอ Fair nineteen ninety-five commemorates the fiftieth anniversary of His Majesty King Bhumibol Adulyadej Regent Board of Investment Fair nineteen ninety-five บี โอ ไอ หลังจากที่เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ตามศาลาการแสดงต่างๆ ก็มาถึงศาลาโซนี่อิเล็กทรอนิกส์ ภายในศาลาแต่งเป็นพิภพใต้ทะเล โดยใช้เทคนิคใหม่ล่าสุด Magic Vision น้ำลึกมาก จะมีช่วงให้แลเห็นสัตว์ทะเลว่ายผ่านไปมา ปลาตัวเล็กๆสีสวยจะว่ายเข้ามาอยู่ตรงหน้า ข้อสำคัญเขาเขียนป้ายไว้ว่า ถ้าใครจับปลาได้เขาจะให้เครื่องรับโทรทัศน์ พวกเราไขว่คว้าเท่าไรก็จับไม่ได้เพราะเป็นเพียงแสงเท่านั้น แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำรัสว่าเราจับได้แล้ว พร้อมทั้งทรงยกกล้องถ่ายรูปชูให้ผู้บรรยายดูแล้วรับสั่งต่ออยู่ในนี้ ต่อจากนั้นคงไม่ต้องเล่า เพราะเมื่ออัดรูปออกมา ก็จะเป็นภาพปลาและจับต้องได้ บริษัทโซนี่จึงต้องน้อมเกล้าถวายเครื่องรับโทรทัศน์ตามที่ประกาศไว้ พระราชอารมณ์ขันของในหลวงเรื่องที่แปด เรียกน้าสิถึงจะถูก วันหนึ่งพระองค์ท่านเสด็จเยี่ยมเยียนพระสงฆ์นิกรของท่านตามปกติที่ต่างจังหวัด ก็มีชาวบ้านมาต้อนรับในหลวงมากมาย พระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินมาตามลาดพระบาท ที่แถวหน้าก็มีหญิงชราคนหนึ่ง ได้ก้มลงกราบแทบพระบาทแล้วก็เอามือของแกมาจับพระหัตถ์ของในหลวง แล้วก็พูดว่า ยายดีใจเหลือเกินที่ได้เจอในหลวง แล้วก็พูดว่ายายอย่างโน้นยายอย่างนี้อีกตั้งมากมาย แต่ในหลวงก็ทรงเฉยๆมิได้ตรัสรับสั่งตอบว่ากระไร แต่พวกข้าราชบริพารก็มองหน้ากันใหญ่ กลัวว่าพระองค์จะทรงพอพระราชหฤทัยหรือไม่ แต่พอพวกเราได้ยินพระองค์รับสั่งตอบว่ากับหญิงชราคนนั้น ก็ทำให้เราถึงกับกลั้นหัวเราะไว้ไม่ไหว เพราะพระองค์ทรงตรัสว่า เรียกว่ายายได้อย่างไร อายุอ่อนกว่าแม่ฉันตั้งเยอะ ต้องเรียกน้าสิถึงจะถูก พระราชอารมณ์ขันของในหลวงเรื่องที่เก้า ซุ้มสำหรับในหลวง ระยะแรกราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นต้นมา คราใดที่เสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับณพระราชวังไกลกังวลนั้น จะทรงขับรถยนต์พระที่นั่งไปยังท้องที่ห่างไกลธุรกันดารย่านหัวหิน หนองพลับ แก่งกระจานด้วยพระองค์เอง ทำนองเสด็จประพาสต้นของรัชกาลที่ห้า โดยที่ราษฎรไม่รู้ตัวล่วงหน้าว่าทรงมาถึงแล้ว วันหนึ่ง ทรงขับรถยนต์พระที่นั่งผ่านไปถึงยังบริเวณหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านหมู่บ้านห้วยมงคล อำเภอหัวหิน ซึ่งราษฎรกำลังช่วยกันตกแต่งประดับซุ้มรับเสด็จกันอย่างสนุกสนานครื้นเครง และไม่คาดคิดว่าเป็นรถยนต์พระที่นั่งส่วนพระองค์จึงไม่ยอมให้รถผ่าน ต้องให้ในหลวงเสด็จก่อนแล้วพรุ่งนี้ถึงจะลอดผ่านซุ้มได้ วันนี้ห้ามลอดผ่านซุ้มนี้เพราะขอให้ในหลวงผ่านก่อน พระองค์จึงทรงขับรถพระที่นั่งเบี่ยงออกข้างทางไม่ลอดซุ้มดังกล่าว พอวันรุ่งขึ้น เมื่อทรงขับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในหมู่บ้านนี้อย่างเป็นทางการ พร้อมคณะราชบริพารผู้ติดตาม และทรงมีพระราชดำรัสทักทายกับชายผู้นั้นที่เฝ้าอยู่หน้าซุ้มเมื่อวันวานว่า วันนี้ฉันเป็นในหลวงคงผ่านซุ้มนี้ได้แล้วนะ